สวัสดีครับ สาระดีๆ สไตล์ครูธี episode ที่ เก้าสิบสี่ นะครับ ในเรื่องของเรื่องเล่าในตำนาน ก็จะมีอยู่ สาม เรื่องด้วยกันนะครับ สุนัขตัวน้อย กล่องของขวัญ และแม่รับจ้างซักรีด เป็นเรื่องเล่าซึ้งๆนะครับ ที่จบด้วยความรักแบบสวยงามนะครับ เรามาฟังกันนะครับ จากสาระดีๆ สไตล์ครูธีกันนะครับ เรามาฟังเรื่องแรกกันเลยนะครับ สุนัขตัวน้อย เจ้าของร้านขายสัตว์แห่งหนึ่ง ขึ้นป้ายขายสัตว์ขึ้น เพื่อเรียกร้องความสนใจของคนที่ผ่านไปมา และส่วนมากมันก็จะได้ผลกับเด็กๆเสียด้วย วันหนึ่ง มีเด็กผู้ชายเข้ามาเห็นป้ายนี้เข้า และตัดสินใจเดินเข้าไปถามเจ้าของร้านว่า สุนัขพวกนี้ราคาเท่าไหร่เหรอ เจ้าของร้านตอบกลับมาว่า ตั้งแต่ เก้าร้อย บาท ไปจนถึง หนึ่งพันห้าร้อย บาท เด็กหนุ่มหยิบเงินทั้งหมดที่มีออกมานับ ผมมีอยู่แค่ร้อยเดียว ขอดูพวกหมาก่อนได้ไหมครับ เจ้าของร้านเห็นแก่ความเป็นเด็ก จึงยิ้มให้ และเป่าปากเรียกสุนัขของเขาออกมา มันเป็นสุนัขตัวน้อยๆห้าตัว แต่หนึ่งในนั้นมีตัวหนึ่งที่มาถึงช้ากว่าตัวอื่น เด็กหนุ่มดูจะสนใจในสุนัขตัวนั้นมาก เขาเดินเข้าไปหามัน และถามเจ้าของร้านว่ามันเป็นอะไรเหรอครับ เจ้าของร้านอธิบายว่าสัตวแพทย์ได้ตรวจดูลูกสุนัขตัวนี้ และพบว่ามันไม่มีกระดูกสะโพก มันจะง่อยและน่าเกลียดไปตลอด เด็กชายตัวน้อยรู้สึกตื่นเต้นขึ้นมาทันที นี่ล่ะลูกสุนัขที่ผมต้องการ เจ้าของร้านบอกว่าไม่ ผมขายสุนัขตัวนั้นไม่ได้ มันไม่ใช่อะไรที่สมบูรณ์ ถ้าเธอต้องการมันจริงๆ ผมยกให้ฟรีๆเลย เด็กชายได้ยินอย่างนั้นแทนที่จะดีใจ เขากลับค่อนข้างไม่พอใจ เขามองเข้าไปในตาเจ้าของร้าน ชี้นิ้วน้อยๆของเขาไปที่ลูกสุนัขและพูดว่า ผมไม่ต้องการสุนัขตัวนี้ฟรีๆ มันควรจะมีค่าเท่าสุนัขตัวอื่นๆ ผมจะจ่ายเงินซื้อมันในราคาเต็ม ผมจะให้เงินคุณไปก่อนหนึ่งร้อยบาท และจะผ่อนไปเรื่อยๆ จนครบจำนวน เจ้าของร้านตกใจในคำพูดของเด็กน้อยมาก เขาถามเด็กคนนั้นกลับไปว่า ทำไมน้องต้องทำขนาดนั้นเพื่อสุนัขที่วิ่งก็ไม่ได้ กระโดดก็ไม่ได้ด้วย มันอาจจะเล่นกับน้องไม่ได้ด้วยซ้ำ เอาเข้าจริงๆ ถ้าน้องจะเอาไปเลี้ยง ผมจะแถมเงินให้ยังได้เลยด้วยซ้ำ แทนที่จะตอบคำถามนั้น เด็กหนุ่มก็เอื้อมมือของเขาไปดึงขากางเกงขึ้น ที่ขาของเขามันทั้งบิดเบี้ยว และเต็มไปด้วยบาดแผล ดูยังไงก็ไม่เข้าใจว่าเขาเดินได้อย่างไร ผมเองก็วิ่งไม่ได้ กระโดดไม่ได้เหมือนกัน ดังนั้นผมเข้าใจว่าเจ้าสุนัขตัวนี้รู้สึกอย่างไร ต่อไปเป็นเรื่องเล่าในตำนานเรื่องที่สองกันนะครับ กล่องของขวัญ คุณพ่อคนหนึ่งเป็นคนที่มีฐานะไม่ค่อยที่จะดีเท่าไหร่ เขาต้องประหยัดทุกอย่างที่เขาทำได้ ถึงขั้นที่ว่าเขาดุลูกสาวที่แกะกระดาษห่อของขวัญไป วันต่อมาลูกสาวของเขาก็เอาของขวัญกล่องหนึ่งมาให้กับพ่อของเธอ คุณพ่อรู้สึกละอายมากที่ดุลูกไปก่อนหน้า ดูเหมือนว่าที่ลูกสาวของเขาแกะกระดาษห่อของขวัญไปนั้น ก็เพื่อที่จะทำของขวัญให้แก่เขา ว่าแล้วเขาก็บรรจงแกะของขวัญที่ลูกให้ แต่กลับพบว่าในกล่องของขวัญนนั้นไม่มีอะไรอยู่เลย เขาโกรธลูกสาวของเขามากที่ใช้กระดาษโดยสิ้นเปลือง แถมยังเล่นกับความรู้สึกของคนอีก ไม่รู้เหรอว่าเวลาให้ของขวัญกับใครสักคน มันควรจะมีอะไรอยู่ในข้างในกล่องนะ ลูกสาวของเขาตกใจมากที่โดนตวาด เธอน้ำตาคลอและบอกกับพ่อของเธอว่า มันไม่ใช่กล่องเปล่าเสียหน่อย หนูใส่ความรักของหนูไว้ต่างหาก ราวกับดวงใจของพ่อถูกบดขยี้ เขากอดลูกสาวไว้แน่น และขอโทษเธอจากใจ จากวันนั้นมา เวลามันช่างผ่านไปนานเหลือเกิน คุณพ่อที่ตอนนี้กลายเป็นชายชรา คิดในขณะที่ปิดของขวัญเปล่าๆลง แม้แต่ตอนนี้เขาก็ยังรับรู้ได้ถึงความรักของลูกสาวจากในกล่องนั้น ไม่ต้องห่วงพ่อหรอกนะลูก เขาพูดกับหลุมศพของลูกสาวที่เสียชีวิตไปในอุบัติเหตุ ความรักนั้นมันมีค่ายิ่งกว่าสิ่งใดในโลกใบนี้จริงๆนั่นแหละ หลับให้สบายนะลูก เรื่องเล่าในตำนานต่อไปเรื่องเล่าที่สาม แม่รับจ้างซักรีด ชายหนุ่มคนหนึ่งสมัครงานในตำแหน่งผู้จัดการที่บริษัทใหญ่แห่งหนึ่ง เขาสอบสัมภาษณ์ผ่านรอบแรก และกำลังจะได้รับการสัมภาษณ์รอบสุดท้ายจากผู้อำนวยการ ผู้อำนวยการเห็นประวัติการศึกษาอันเยี่ยมยอดจากสถาบันมีชื่อ ถามเขาว่าคุณได้รับทุนใช่ไหม ชายหนุ่มตอบ ไม่ครับ งั้นพ่อคุณเป็นคนส่งเสียใช่ไหม พ่อผมเสียตั้งแต่ผมอายุหนึ่งขวบ แม่เป็นคนเลี้ยงผมครับ แม่ทำงานอะไร แม่รับจ้างซักรีดครับ ผู้อำนวยการขอดูมือของชายหนุ่ม ซึ่งเป็นมือที่ไม่หยาบและไม่มีริ้วรอย คุณเคยช่วยแม่ซักผ้าไหม ไม่เคยครับ แม่ให้ผมตั้งใจเรียนอย่างเดียว นอกจากนี้ แม่ซักผ้ารีดผ้าได้เร็วกว่าผมมาก ผู้อำนวยการพูด ผมขอให้คุณทำสิ่งหนึ่ง วันนี้เมื่อคุณกลับบ้าน ให้คุณล้างมือให้แม่คุณ แล้วกลับมาพบผมพรุ่งนี้เช้า ชายหนุ่มรู้สึกได้ว่า โอกาสที่เขาจะได้งานสูงมาก เมื่อเขากลับบ้าน เขาขอให้แม่อนุญาต ให้เขาล้างมือให้แม่ แม่รู้สึกประหลาดใจ แต่ก็มีความสุข ลูกชายล้างมือแม่ช้าๆ น้ำตาไหลขณะที่ทำ นั่นเป็นครั้งแรกที่เขาสังเกตเห็นว่า มือของแม่เหี่ยวย่น และมีร่องรอยฟกช้ำและแผลแตก บาดแผลยังใหม่อยู่ ทำให้แม่นิ้วหน้าเวลาที่ลูกจับถูก นี่เป็นครั้งแรกที่ลูกชายตระหนักว่า มือคู่นี้ที่ซักผ้าทุกวัน ส่งเสียให้เขาได้เรียนหนังสือ รอยแผลที่มือ คือราคาของความรู้ที่เขาได้รับ ค่ากิจกรรมที่ทำขณะเรียน และอนาคตในหน้าที่การงานของเขา หลังจากล้างมือแม่เสร็จ เขาซักเสื้อผ้าที่เหลือต่ออย่างเงียบๆคืนนั้น เขาคุยกับแม่เป็นเวลานานมาก เช้าวันรุ่งขึ้น ชายหนุ่มกลับไปพบผู้อำนวยการ ผู้อำนวยการสังเกตเห็นริ้วรอยน้ำตาในตา จึงถามว่าคุณได้เรียนรู้อะไรบ้างเมื่อวานนี้ ชายหนุ่มตอบ ผมล้างมือให้แม่ และซักเสื้อผ้าแทนแม่ครับ ผมเรียนรู้เรื่องการซาบซึ้งบุญคุณ ถ้าไม่มีแม่ก็จะไม่มีผมในวันนี้ ผมตระหนักว่าเป็นการยากและลำบากมากในการทำสิ่งต่างๆด้วยตัวเอง และผมซาบซึ้งท่านด้วยครับ ที่ทำให้ผมเรียนรู้ความสำคัญ และการให้คุณค่ากับการช่วยเหลือครอบครัวคนคนหนึ่ง ผู้อำนวยการพูด นี่คือสิ่งที่ผมต้องการ ให้คนที่เป็นผู้จัดการเป็น ผมต้องการคนที่เห็นคุณค่าของการช่วยเหลือบุคคลอื่น คนที่เข้าใจความทุกข์ยากลำบากของผู้อื่น และคนที่ไม่เห็นเงินเป็นเป้าหมายของชีวิต ผมจ้างคุณ ชายหนุ่มทำงานอย่างหนัก และได้รับความนับถือจากลูกน้อง ผู้ร่วมงานทุกคนทำงานอย่างขยันขันแข็ง และทำงานเป็นทีม ผลประกอบการของบริษัทก้าวหน้าขึ้นอย่างมาก เด็กๆที่ได้รับการปกป้องในทางที่ผิด และเคยชินกับการได้รับทุกสิ่งทุกอย่างที่ตัวเองต้องการ จะกลายเป็นคนเห็นแก่ตัว ละเลยต่อความรู้สึกของผู้อื่น เมื่อเริ่มทำงาน เขาจะคาดหวังว่าทุกคนต้องฟังเขา ถ้าเขาเป็นผู้จัดการ เขาจะไม่รับรู้ถึงความทุกข์ยากลำบากของผู้อื่น และจะโทษผู้อื่นตลอดเวลา สำหรับคนแบบนี้ ถึงแม้จะเรียนเก่ง แต่เขาจะประสบความสำเร็จในชีวิตไม่ได้นาน เขาจะกลบ่นว่าแต่คนอื่น เกลียดชังผู้อื่น และรู้สึกว่าต้องต่อสู้แข่งแย่งอยู่ตลอดเวลา คุณให้บ้านหลังใหญ่ ให้อาหารรสเลิศ ให้เรียนเปียโน ให้ลูกดูทีวีจอโตได้ แต่ถ้าคุณกำลังตัดหญ้าในสนาม คุณควรให้ลูกได้ทำด้วย หลังกินข้าวให้ลูกล้างชามด้วยกันกับพี่น้อง ไม่ใช่เป็นเพราะคุณไม่มีเงินจ้างคนทำงาน แต่เพราะคุณรักลูกในทางที่ถูกต้อง คุณต้องการให้ลูกเข้าใจว่า ถึงแม้พ่อแม่จะมีเงิน สักวันก็จะแก่เฒ่า เหมือนกับแม่ของชายหนุ่มคนนี้ สิ่งสำคัญที่สุดที่ลูกควรเรียนรู้คือ การรู้จักซาบซึ้งในความพยายามของผู้อื่น ได้เรียนรู้ความลำบากในชีวิตบ้าง และความสามารถในการทำงานร่วมกับผู้อื่นได้เป็นอย่างดี สาระดีๆสไตล์ครูธีได้ถ่ายทอดเรื่องเล่าในตำนานสามเรื่อง สุนัขตัวน้อย กล่องของขวัญ และแม่รับจ้างซักรีด ได้จบแล้วนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณแหล่งข้อมูลที่นำมาอ้างอิงนะครับ เอช ที ที พี เอส ดับเบิลยู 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 ดอท แคทดัม ดอท คอม ดับเบิลยู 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 ดอคเตอร์เบรสฟีดดิ้ง ดอท คอม ซึ่งเป็นบทความโดยแพทย์หญิงสุธีราเอื้อไพโรจน์กิจ และก็ต้องขอขอบคุณผู้ฟังนะครับ ที่ได้ติดตามสาระดีๆสไตล์ครูธี ก็หวังว่าเรื่องเล่าในตำนานทั้งสามเรื่อง คงจะได้สร้างความรักลึกซึ้งให้กับเรา ความรักในโลกใบนี้สวยงามเหลือเกิน ขอบคุณมากครับ